ครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
20 บาท
มาจากไหนครับ
ชุมพร
มันพอมากับใครครับ
มากับผู้ชาย
หล่อใช่ไหม
เป็นลุงอะค่ะ ลุงพามา
วันนี้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
แล้วแต่เขาพาไป
แล้วที่นี่ที่ไหนครับ ที่นี่
ทะเลแหวก
ทะเลแหวก จังหวัดเชียงใหม่
เชียงราย
อ๋อ เชียงราย สนุกไหมครับ สนุกไหม
สนุกก็ได้
สนุกก็ได้อาร์ตแบ็คกราวด์ กระเป๋าเด้อ กระเป๋าเด้อ กระเป๋าเด้อ
แฟน รู้แล้วไปถ่ายเป็นแค่ของจริง
ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลแหวกนะครับ จังหวัดกระบี่ วันนี้พาหลานมาเที่ยวครับ แต่ว่า วันนี้เรามาผิดวันครับมาช่วงน้ำขึ้น ก็เลย ได้เห็นแค่เชื่อมแค่สองเกาะนะครับ สิย่างไปใส่ นี่นะครับ นักท่องเที่ยวมาจาก ประเทศเพื่อนบ้าน ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้อากาศดี มีเรือจอดอยู่ประมาณ10ลำนะครับ10กว่าลำนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป ทัวร์สี่เกาะนะครับ แล้วก็ไปไล่เล ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ